คุณคือผู้เชี่ยวชาญที่กำลังขึ้นสู่สวรรค์หรือไม่ ไซมัส คณะผู้เชี่ยวชาญที่ขึ้นสู่สวรรค์แล้ว โดยแดเนียล สครานตัน ขอความสุขจงมีแด่ท่าน เราคือไซมัส เราคือคณะผู้เชี่ยวชาญที่ขึ้นสู่สวรรค์แล้ว เราจุติลงมายังโลกใบนี้ เพื่อย้ำเตือนถึงตัวตนที่แท้จริงของพวกท่าน และสิ่งที่พวกท่านสามารถทำได้ในขณะที่อยู่ในร่างกาย และแม้กระทั่งในมิติของพวกท่าน พวกท่านจุติลงมาเพื่อสัมผัสกับข้อจำกัดและอารมณ์ต่างๆ แต่นั่นก็เพื่อให้หลุดพ้นจากข้อจำกัดและเลือกอารมณ์ที่ดีกว่า นั่นคือจุดที่พวกท่านอยู่ตรงนั้น ในฐานะจิตวิญญาณที่ตื่นขึ้นแล้ว พวกท่านกำลังเข้าใจในสิ่งที่ตนเองเป็น และกำลังก้าวไปสู่จุดที่เป็นไปได้ ที่จะรู้จักตนเองในฐานะผู้เชี่ยวชาญและขึ้นสู่สวรรค์ ดังนั้นพวกท่านคือผู้เชี่ยวชาญที่กำลังขึ้นสู่สวรรค์ในร่างกาย กำลังเคลื่อนไปสู่ระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้น พวกท่านไม่ได้กำลังไปยังสถานที่ใด แต่กำลังมุ่งสู่ระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้น ซึ่งพวกท่านจะสร้างประสบการณ์แห่งความเป็นจริงขึ้นมาใหม่ ความจริงแล้ว ความจริงเป็นสิ่งที่พวกท่านสร้างขึ้น และพวกท่านก็สร้างมันมาตลอดเวลา เมื่อรู้เช่นนั้น ในขั้นต้น พวกท่านย่อมต้องการเครื่องมือ ความรู้ ความเข้าใจ เพื่อสร้างความเป็นจริงที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นสำหรับตนเอง เมื่อท่านเติบโตและพัฒนาทางจิตวิญญาณ พวกท่านต้องการให้ความเป็นจริงที่สมบูรณ์แบบนั้น รวมถึงคนอื่นๆ และความเป็นจริงในแบบของพวกเขาด้วย และนั่นคือสิ่งที่เราทุกคนกำลังมุ่งไปสู่ เรากำลังมุ่งไปสู่จักรวาลในเวอร์ชั่นที่ดีกว่า กว้างขวางกว่า ซึ่งเราทุกคนร่วมกันสร้างขึ้น บางทีพวกท่านอาจเคยมีประสบการณ์ในการแสดงให้เห็นถึงทุกสิ่งที่พวกท่านต้องการทางกายภาพ รวมถึงการพักผ่อนในรีสอร์ทต่างๆ แล้วในขณะที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ริมชายหาดในสวรรค์ พวกท่านก็เริ่มสงสัยเกี่ยวกับผู้คนที่ให้บริการพวกท่าน และเริ่มสงสัยว่าชีวิตของพวกเขาเป็นอย่างไร พวกท่านต้องการให้พวกเขามีประสบการณ์นั่งบนเก้าอี้เช่นกัน และแน่นอนว่าในชาติภพอื่น พวกเขาเคยเป็นคนที่สามารถ พักใน รีสอร์ท5ดาวได้ แต่พวกท่านเริ่มสงสัยเกี่ยวกับความเป็นจริง และสงสัยว่า มันเป็นสถานที่ทุกคนสามารถมีในสิ่งที่ต้องการ และใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการได้หรือไม่ และพวกท่านก็เริ่มแสวงหา วิธีที่จะอยู่ในความเป็นจริงนั้น พวกท่านต้องการขยายตัวของจิตสำนึกที่รวมถึงทุกคน และทำให้ทุกคนได้สัมผัสกับสิ่งที่พวกเขาต้องการ นั่นคือการขึ้นสู่สวรรค์ พวกท่านไปถึงจุดนั้นได้ ไม่เพียงแต่การดูแลตัวเองและความปรารถนาของตนเองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเผยแพร่ปัญญาและพลังงานความถี่สูงที่พวกท่านได้เข้าถึง เพื่อให้ผู้อื่นได้รับการยกระดับและเสริมพลังเช่นกัน การเปลี่ยนไปสู่มิติที่ 5 ไม่ได้เกี่ยวกับการหลีกหนีมิติที่ 3 และ 4 พวกท่านอยู่ที่นั่นเพื่อนำสวรรค์มายังโลก และเฝ้ามองโลกเปลี่ยนแปลงไปต่อหน้าต่อตา ขณะที่พวกท่านเปลี่ยนแปลงในฐานะผู้ส่องแสงสว่าง นั่นคือสิ่งที่เราทุกคนพยายามทำในช่วงชีวิตของเราบนโลกเช่นกัน เราไม่ได้เป็นเพียง ตัวอย่างของสิ่งที่เป็นไปได้สำหรับมนุษยชาติ แต่เรายังเป็นครู ผู้ส่องสว่าง ผู้รักษา และผู้ที่พยายามเผยแพร่ความสุข ความสงบสุข ความรักให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเมื่อท่านตื่นขึ้น ในที่สุดพวกท่านก็อดไม่ได้ที่จะเดินตามรอยเท้าของเรา เราได้ทิ้งเส้นทางมากมายไว้ให้พวกท่านเดินตาม แต่เราก็สนุกกับการที่พวกท่านสร้างเส้นทางของตนเองขึ้นมา และด้วยสิ่งมีชีวิตจำนวนมากมายบนโลกในเวลานี้ในร่างกาย แน่นอนว่าไม่ได้มีเพียงเส้นทางเดียว มีมากมายและอีกมากมายที่กำลังถูกสร้างขึ้นตลอดเวลา ทั้งหมดนี้สำหรับตอนนี้ เราคือไซมัส เราคือคณะผู้เชี่ยวชาญที่ขึ้นสู่สวรรค์แล้ว ชนลสเดเนียล สแครนตัน จิตวันเนต แปลและเรียบเรียง